ครับผมก็สวัสดีครับนี่เลยนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมอ่านี่เลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นตัวกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับผมนะของยี่ห้อ Victoria นะครับผมนี่เลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมนะก็จะเป็นอ่าทรงคอเว้านะครับผมนะตัวนี้นะครับก็จะเป็นขนาด สี่สิบ นิ้วนะครับผมนะจะเป็นโปร่งไฟฟ้านะครับนี่เลยนะครับอ่าตัวโปร่งไฟฟ้านะครับก็จะมีสี่สไลด์นะครับผมหนึ่ง volume นะครับแล้วตัวนี้เอาไว้เช็คถ่านนะครับผมถ้าแบบว่ากดไปมีไฟขึ้นแสดงว่าถ่านยังมีนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นรางถ่านนะครับใส่เป็นถ่านเก้าโวลต์นะครับผม อ่าส่วนรูสิบแจ็คก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่าสีไม้นะครับผมนะสวยงามนะครับผมนะตัดกับสีขาวแบบนี้เลยนะครับผม อ่าสวยงามด้านหลังก็จะเป็นงานแบบนี้เลยนะครับอ่าสวยนะครับผมของ Victoria นะครับ นี่เลยนะครับดูหัวลูกบิดนะครับผมนะนี่เลยงานดีนะครับลูกบิดนะครับผม อ่านี่เลยนะครับก็เจ้ากีตาร์โปร่งไฟฟ้า Victoria นะครับสี่สิบนิ้วตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ อ่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าก็ท่านไหนสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับหรือจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะมาลองเสียงภาคไฟฟ้าให้ดูกันนิดนึงด้วยนะครับผมนะโอเคครับ นี่เลยนะครับผมนะก็จะเสียงประมาณนี้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็ขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ